กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน รุ่นกรุแตกสองหลังยันต์พุฒ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลวงพ่อโตรุ่นกรุแตกสอง การจัดสร้างมีหนึ่งพิมพ์ จำนวนการสร้าง ห้าพัน องค์ ขนาดกว้าง สาม เซนติเมตร ขนาดสูง สี่จุดสี่ เซนติเมตร ลักษณะแบบพิมพ์ในการสร้างพระ เป็นพระหลวงพ่อโตพิมพ์ปางมารวิชัย ออกแบบตามศิลปะของพระพุทธรูป สมัยเขมรและลพบุรี ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า รูปแบบเป็นสามเหลี่ยมทำด้วยทองเหลือง ตัดขอบตามองค์พระพร้อมฐานกลีบบัว ด้านหลังองค์พระเป็นยันต์พุฒ ประวัติการสร้าง หลวงพ่อโตรุ่นกรุแตกสอง ได้มีการสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จัดสร้างโดย หลวงพ่อพุทธธรรมิโก พระครูวุฒิธรรมสุนทร เจ้าอาวาสในขณะนั้น ใช้ต้นแบบจาก หลวงพ่อโตรุ่นกรุแตกหนึ่งเป็นต้นแบบ จัดสร้างโดยใช้วัสดุทองเหลืองเนื้อดี จากในวัดมาจัดสร้างองค์พระ เช่นถาดทองเหลือง ขันลงหิน และวัสดุทองเหลืองอย่างอื่น พระเครื่องหลวงพ่อโต รุ่นกรุแตกสอง สร้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากสร้างพระเครื่อง หลวงพ่อโต รุ่นกรุแตกหนึ่งเสร็จแล้ว ได้เห็นความสวยงามขององค์พระ แต่ด้วยเกรงว่าผู้คนจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นพระที่มีการสร้างลอกเลียนแบบ หลวงพ่อพุธจึงให้มีการประทับยันด้านหลัง ที่เป็นความแตกต่างระหว่างรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง หลังจากนั้นจึงได้นำเข้าพิธีพุทธาภิเษก และออกบูชาแก่คนทั่วไป รายชื่อพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษก หนึ่ง หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลี กรุงเทพมหานคร สอง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี สมุทรสาคร สาม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง สมุทรสงคราม สี่ หลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระ นครปฐม ห้า พระอาจารย์สนิท วัดบางฉลงนอก สมุทรปราการ หก พระอาจารย์ทรง วัดเสาธงกลาง สมุทรปราการ เจ็ด หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม นครปฐม แปด หลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอม นครปฐม เก้า หลวงพ่อหงวัดบางพลี นครปฐม สิบ หลวงพ่อคง วัดวังสัพพรส จันทบุรี สิบเอ็ด หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สิงห์บุรี สิบสอง พระอาจารย์สมพงษ์วัดบางพลีใหญ่ใน สมุทรปราการ สิบสาม พระอาจารย์สุข วัดกิ่งแก้ว สมุทรปราการ สิบสี่ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน กรุงเทพมหานคร การเปิดให้เช่าบูชา หลวงพ่อโตรุ่นกู่แตกสอง ด้วยลักษณะงานศิลปะที่ดูเป็นของโบราณ ไม่ทันสมัย ทำให้มีการเช่าบูชาจากผู้คนน้อยมาก หลวงพ่อพุธจึงให้นำพระส่วนที่เหลือทั้งหมด ไปเก็บในห้องใต้ฐานพระอุโบสถ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในเขตภาคกลาง ซึ่งรวมถึงพื้นที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เกิดสภาพน้ำท่วมขังเป็นระยะเวลาแรมเดือน ตัวห้องใต้พระอุโบสถนั้นอยู่ในระดับต่ำกว่าระดับพื้นดินปกติ จึงเป็นที่ไหลรวมของน้ำและเศษตะกอนปูนทราย ที่ช่างนำมาเก็บไว้ในห้อง เมื่อน้ำลดลง หลวงพ่อพุธให้มีการรื้อปรับปรุงห้องใต้ฐานพระอุโบสถ พบว่าพระเครื่องที่เก็บไว้ องค์พระมีรอยคราบปูนทรายก่อแน่นทั่วองค์ พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่วัดที่มาพบเห็นเข้า โดยไม่ทราบความเดิมที่หลวงพ่อพุธให้นำพระมาเก็บไว้ จึงคิดว่าเป็นพระเก่าแก่ ได้มีการบอกต่อกันไป เรื่องที่วัดบางพลีใหญ่มีพระเครื่องแตกกรุออกมา คนทั่วไปทราบก็รีบมาขอบูชาจากทางวัด ในขณะนั้นได้ให้บูชาองค์ละหนึ่งร้อยบาท และได้บอกความจริงกับชาวบ้านเรื่อง พระเครื่องที่บูชาทำไมถึงมีสภาพเก่าแก่ แต่การเรียกขานชื่อรุ่นของพระเครื่องได้ติดปากผู้คนไปแล้ว ในขณะเดียวกันณช่วงเวลานั้น คนที่บูชา พระเครื่องหลวงพ่อโตรุ่นกู่แตกหนึ่งและรุ่นกู่แตกสอง ในรอบแรกที่ให้บูชา ก่อนเก็บเข้าห้องใต้พระอุโบสถ ได้เจอกับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ในพุทธคุณพระเครื่องที่บูชาไป ข่าวเผยแพร่กระจายไปทั่ว โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดฉะเชิงเทราทำให้มีการแย่งบูชา พระเครื่องหลวงพ่อโตรุ่นกู่แตกสอง จนหมดในระยะเวลาอันสั้น พระเครื่องหลวงพ่อโตรุ่นกูแตก หลวงพ่อพุทธมิโก เป็นผู้จัดสร้าง ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงรุ่นที่หกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้พิมพ์เดียวกันทั้งสิ้น ยกเว้นรุ่นที่สี่ที่พระเครื่องแตกต่างไป เป็นรูปพระพุทธโสธร ประสบการณ์พระเครื่อง หลวงพ่อโตรุ่นกุแตก มีคนเจอประสบการณ์มากมาย ทั้งในเรื่อง เมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี โดยเฉพาะเรื่องช่วยให้ผู้ที่มีพระเครื่องบูชาไว้ติดตัว แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและภัยใดๆทั้งปวงได้เป็นอย่างดี จนชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกัน หากมีการอาราธนา พระเครื่องหลวงพ่อโตรุ่นกุแตก ติดตัวไปในการเดินทางครั้งใด ไม่มีทางที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุเลย ประวัติหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พุทธศิลป์สมัยสุโขทัย สร้างจากทองสำริดมีขนาดหน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบ สถานที่ประดิษฐานณพระอุโบสถวัดบางพลีใหญ่ใน ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อโตไม่มีหลักฐานบันทึกใครเป็นผู้สร้าง มีแต่เรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา ตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม เดิมทีนั้นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทางเมืองเหนือ ต่อมาบ้านเมืองเกิดเหตุการณ์ระส่ำระสาย จึงได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำลงมา ตำนานเล่าว่า ตำนานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ลอยน้ำห้าพี่น้อง พระพุทธเบญจภาคี การละครั้งหนึ่งมีพี่น้องห้าคน บวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน มีฤทธิ์อำนาจทางจิตอย่างมาก ได้พร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า เกิดมาชาตินี้ขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ แม้ตายไปแล้วก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปจนกว่าจะถึงพระนิพพาน ครั้นพระอริยบุคคลทั้งห้าองค์ดับขันไปแล้ว ได้เข้าสถิตอยู่ในพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ มีความปรารถนาจะช่วยเหลือปลดเปลื้องทุกข์ให้คนทางเมืองใต้ จึงพากันแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ให้พระพุทธรูปทั้งห้าองค์ลอยน้ำมาทางใต้ ตามแม่น้ำสายหลักของภาคกลางทั้งห้าสาย หนึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา พระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน วัดบางพลีใน จังหวัดสมุทรปราการ มีนามชื่อหลวงพ่อโตวัดบางพลี สอง แม่น้ำเพชรบุรี พระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน วัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี มีนามชื่อหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา สาม แม่น้ำบางประกง พระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนามชื่อ หลวงพ่อโสธร สี่ แม่น้ำแม่กลอง พระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน วัดเพชรสมุทรวรวิหาร วัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม มีนามชื่อหลวงพ่อบ้านแหลม ห้า แม่น้ำนครชัยศรี พระพุทธรูปขึ้นประดิษฐาน วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม มีนามชื่อหลวงพ่อวัดไร่ขิง บางตำนานกล่าวว่า พระพุทธรูปทั้งห้าองค์ลอยน้ำมา เพราะเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ข้าศึกได้เอาไฟเผาพระพุทธรูปเพื่อหลอมเอาทองที่หล่อจากองค์พระ ชาวบ้านต้องการจะรักษาพระพุทธรูปไว้ จึงเอาปูนและรักดำไปพอกไว้ที่องค์พระ เพื่อให้ดูไม่สวยงามและปกปิดความมีค่าไว้จากข้าศึก แต่ก็ไม่อาจปกป้องได้ไหว จึงขนย้ายพระพุทธรูปสำคัญลงแพไม้ไผ่ ให้ล่องลอยมาตามแม่น้ำเพื่อไม่ให้ข้าศึกทำลาย ด้วยน้ำหนักขององค์พระเมื่อวางพระลงบนแพไม้ไผ่ ทำให้ดูเหมือนพระพุทธรูปลอยมาตามน้ำ ทำให้ผู้ที่พบเห็นถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ที่พระพุทธรูปขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากสามารถลอยน้ำได้ พระพุทธรูปทั้งห้าองค์นี้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ผู้คนมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ต่างเดินทางมาเพื่อกราบไหว้ เคารพบูชาสักการะมิได้ขาด ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาและพบปาฏิหาริย์ต่างๆ ขอพรให้สำเร็จสมหวังในเรื่องที่บอกกล่าว หลายคนได้สำเร็จสมความปรารถนาเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อโต ลอยมาทางแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดปาฏิหาริย์ลอยวกเข้ามาในลำคลองสำโรง ประชาชนพบเห็นต่างโจษจันกันไปทั่ว ถึงความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร พร้อมกับพากันอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ไม่สามารถนำพระพุทธรูปขึ้นได้ ชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านไม่ยอมขึ้น ในที่นั้นได้มีผู้มีปัญญาดีคนหนึ่ง ให้ความเห็นว่าคงเป็นพระบุญญาอภินิหารของท่าน แม้ใช้ผู้คนจำนวนเท่าไหร่ ฉุดท่านขึ้นบนฝั่งก็ไม่สำเร็จ เราควรจะเสี่ยงทายต่อแพผูกชะลอกับพระพุทธรูป แล้วใช้เรือพายฉุดให้ลอยมาตามลำน้ำสำโรง และอธิษฐานว่าหากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพที่ลอยลงมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลายได้เห็นพ้องกันดังนั้น ก็พร้อมใจกันทำแพผูกชะลอกับองค์ท่าน ใช้เรือพายช่วยกันพายจูงแพให้ลอยเรื่อยมาตามลำคลอง ครั้นแพมาถึงบริเวณ หน้าวัดพลับพลาชัยชนะสงคราม หรือวัดบางพลีใหญ่ใน ในปัจจุบัน แพที่ผูกชะลอพระพุทธรูปเกิดหยุดนิ่ง พยายามเร่งฝีพายกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แพนั้นก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนไป ประชาชนที่มากับเรือ และชาวบางพลี